สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมอ่าเป็นเครื่องปั่นแป้งสำหรับทำขนมปังนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ว่าอาชอบการทำขนมก็อาจจะรู้จักกันดีนะครับว่าตรงนี้นะเป็นเครื่องปั่นแป้งปั่นให้แบบว่าตีแป้งให้ละเอียดสำหรับการทำขนมเค้กขนมปังนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ นี่นะครับตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับเร่ง speed ได้นั่นเองเห็นไหม ความเร็วก็จะขึ้นนะครับนี่ ซึ่งอาการเสียมันก็คือว่าตรงนี้นะครับผมทำการซ่อมแล้วนะครับท่านผู้ชมซ่อมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำตอนที่ว่าทำการเปลี่ยนจุดบัดกรีจุดปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าง่ายๆนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอออกมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับอาการเสียตอนแรกคือเสียบปลั๊กแล้วไม่ทำงานนะครับเครื่องเงียบเลยนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับสาเหตุมันก็คือตรงนี้ท่านผู้ชมนี่นะ สายไฟมันขาดมันหลุดนะครับจากหางปลาตัวนี้นี่นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ ก็มีการซ่อมมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สาเหตุก็คือสายไฟหลุดเหมือนกันซึ่งการซ่อมนะครับตอนแรกเนี่ยเขาน่าจะทำการบัดกรีติดกับ ไอ้ตรงหางปลาตัวนี้เลยท่านผู้ชมสังเกตเนี่ย อันนี้เป็นหางหางปลาตัวเดิมเลยนะที่เป็นปัญหานะครับผม ในการบัดกรีเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ถ้าเรามองข้ามจุดเล็กๆแล้วก็แก้ปัญหาไม่ถูกวิธีเครื่องมันก็จะเป็นปัญหาอาการเดิมอีกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่ผมซ่อมไปเนี่ยผมทำอย่างไรนะครับผมโอเคนะมาดูเลยครับ ก็ถ้า มันเป็นปัญหาแบบนี้นะครับผู้ชมมันเครื่องไม่ทำงานเนี่ย สังเกตตรงนี้นะครับตรงด้านหลังเนี่ยมันเป็นฝาครอบอยู่นะครับเราก็แกะน็อตเลยมันจะมีน็อตตัวเดียวนะครับ แล้วแต่บางรุ่นนะบางรุ่นก็มีน็อตสองตัวด้านข้างนั่นเองนะครับนี่นะ ถอดน็อตตรงนี้ออกท่านผู้ชมลองเช็คจุดต่อสายด้านหลังเลยนะครับ นี่นะ เมื่อถอดมาท่านผู้ชมลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม สว่างขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่อสายต่างๆนะผู้ชมเห็นไหมครับ เราก็สังเกตเลยนะครับว่ามันมีจุดผิดปกติอะไรบ้างสายตรงไหนที่มันต่อหรือว่ามันหลุดมัน มีรอยไหม้รอยอะไรหรือเปล่านะครับสำรวจเบื้องต้นเลยท่านผู้ชมนะครับจุดปัญหาของเครื่องนี้ก็คือตรงตำแหน่งนี้ท่านผู้ชม นี่นะเดี๋ยวผมถอดให้ดู นี่ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ จุดที่ผมทำการแก้ไขไปแล้วนะครับผมตัดเพจบรรทายออกก่อนนะนี่ เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ตรงนี้คือจุดต่อเดิมนะครับท่านผู้ชม อ่า ไม่ชัดนะ นี่ สังเกตนะครับตรงนี้คือจุดต่อเดิมแล้วก็ตรงนี้นะครับ หางปลาตัวนี้มันจะเสียบเข้าตำแหน่งนี้นะครับนี่นะนี่นะ นี่ คือตรงนี้นะครับแล้วก็สายตรงนี้มันขาดนะครับมันหลุดแล้วขาดแล้วมันตึงนะครับเขาก็ดึงมาแปะตรงนี้แล้วก็บัดกรีซึ่งด้วยความที่ว่าสายไฟมันตึงมากนะครับบวกกับเวลาเครื่องทำงานมันสั่นนะครับหางปลามันอาจจะหลวมหลวมปุ๊บอาจจะทำให้เกิดความร้อนตรงบริเวณที่ว่าหางปลาเสียบนี้แล้วก็สายไฟที่มันตึงมากเนี่ยนะครับก็อาจจะหลุดไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ยนะถ้าเกิดมันหลุดแล้วมันไปแตะที่โครง มันก็อาจจะช็อตได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับจุดที่ผมแก้ไขปัญหาไปก็คือนี่ผมนำสายไฟนะครับมาต่อนะครับ ต่อแล้วก็บัดกรีด้วยนะให้แน่นเลยท่านผู้ชมนะครับแน่นเลยนะแล้วก็ใช้ปลอกฉนวนตรงนี้นะครับเป็นปลอกฉนวนไมล่ากันความร้อนด้วยแล้วก็เป็นฉนวนไฟฟ้าด้วยนะครับหุ้มไปนี่นะครับ ทีนี้ผมก็เอา เคเบิลไทรัดนะครับ ล็อกจุดต่อไว้ด้วยนะครับ นี่ นี่ล็อกจุดต่อไว้นั่นเอง เพื่อไม่เพื่อไม่ให้จุดต่อมัน นะครับหลุดจาก ปลอกหุ้มนั่นเองนี่นะ นี่นะครับหางปลาตัวนี้นะครับเราก็หางปลาตัวใหม่มาใส่นะท่านผู้ชมมันจะแน่นนะครับแน่นกว่าการบัดกรีด้วยนะครับเวลา อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันกินกระแสไฟเยอะๆนะครับ จุดบัดกรีอาจจะหลุดได้นั่นเองนะครับนี่เสียบเข้าไปนี่นะครับแน่นเลย ไหม ก็ประมาณนี้ที่ผมทำการแก้ไขไปนะ โอเค นี่นะครับ เท่านี้เองนะครับนี่ บางทีก็สำรวจดูนะครับบางทีเครื่องของท่านผู้ชมถ้ามันมีปัญหานี้อยู่ อาจจะไม่เป็นจุดนี้อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะครับนี่นะถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ทำการแก้ไขนะครับ ลองดูคลิปนี้ก็เป็นแนวทางได้นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมประกอบคืนเลยนะครับเรียบร้อย นี่ ประกอบคืนไปเท่านั้นเอง กันน็อตล็อกไว้นะครับผมนี่ โอเค โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองการทำงานให้ท่านผู้ชมได้ดูการทำงานอีกทีนะครับนี่นะนี่อันนี้เป็นสวิตช์เร่ง speed ได้นะครับนี่ ก็หลังจากทำการแก้ไขไปแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนะครับในการแก้ไขเบื้องต้นนะครับหากมีปัญหานี้อยู่ก็ลอง เช็คเบื้องต้นดูก่อนได้นะครับ ตามนี้เลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ